สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดวงเศรษฐี พื้นที่แห่งการเปิดวาสนา ปลดล็อกดวงชะตา และการน้อมรับพลังบุญ พลังทรัพย์ ที่จักรวาลตั้งใจส่งมาถึงท่านโดยเฉพาะ การที่ท่านเลื่อนมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณของดวงชะตา เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่ผู้ซึ่งเกิดในปีมะเมีย จะได้ฟัง ได้รับรู้ และได้ปลุกพลังวาสนาที่หลับไหลอยู่ในดวงให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ก่อนรับฟังคำทำนาย ขอให้ท่านตั้งจิตให้นิ่ง เปิดใจให้กว้าง และน้อมรับทุกถ้อยคำด้วยศรัทธา เพราะนับจากนี้คือคำพยากรณ์ที่ถ่ายทอดจากพลังดวงแท้ของคนปีมะเมียโดยตรง ผู้ที่เกิดในปีมะเมีย เป็นผู้ที่มีพลังชีวิตสูงมากในพื้นดวง เป็นดวงของผู้ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แม้ในวันที่ชีวิตบีบคั้นจนแทบหายใจไม่ออก ท่านก็ยังลุกขึ้นสู้ ยังเดินต่อ ยังวิ่งไปข้างหน้า ดวงนี้ไม่ใช่ดวงของคนอยู่นิ่ง ไม่ใช่ดวงของคนที่รอความช่วยเหลือ แต่เป็นดวงของผู้สร้างเส้นทางเองตั้งแต่ต้น พื้นชะตาชีวิตมักเริ่มจากความเหนื่อย ความกดดัน ความรับผิดชอบที่มาเร็วเกินวัย หลายคนต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัว ทั้งที่หัวใจยังบอบบาง แต่ดวงแบบนี้เองที่เบื้องบนเลือกมาให้แบก เพราะรู้ว่าท่านเอาอยู่ ชีวิตคนปีมะเมีย มักรู้สึกเหมือนต้องพยายามมากกว่าคนอื่น กว่าจะได้อะไรแต่ละอย่าง ต้องแลกมาด้วยแรงกาย แรงใจ และน้ำตา แต่สิ่งที่คนปีอื่นไม่มี คือพลังลึกในดวงที่เรียกว่า ไฟวาสนา ไฟนี้ไม่ใช่ไฟร้อนแรงวูวาม แต่เป็นไฟที่เผาความจน เผาความล้มเหลว และเผาความอับโชคให้กลายเป็นบทเรียน คนปีมะเมียล้มได้ เจ็บได้ เสียใจได้ แต่ไม่เคยจมอยู่กับที่นาน เพราะดวงชะตาไม่อนุญาตให้ท่านยอมแพ้ ในดวงของคนปีมะเมีย มีบุญเก่าหนุนอยู่เงียบๆ มักเป็นบุญจากการช่วยเหลือผู้อื่น การเสียสละ และการอดทนในชาติปางก่อน บุญนี้ทำให้ท่านไม่เคยจนหนทาง แม้ในวันที่ดูเหมือนมืดมนที่สุด ก็จะมีทางออก มีคนยื่นมือ มีโอกาสใหม่โผล่ขึ้นมาเสมอ เพียงแต่อาจมาในรูปแบบที่ต้องแลก ต้องตัดสินใจ และต้องกล้าเดินออกจากพื้นที่เดิม โชคชะตาของคนปีมะเมีย ไม่ใช่ดวงที่ลาภลอยเข้าหาบ่อย แต่เป็นดวงที่เมื่อโชคมาแล้วจะมาแบบจริงจัง มาเปลี่ยนฐานชีวิต จากที่เคยลำบากให้กลายเป็นมั่นคง จากที่เคยติดขัดให้กลายเป็นไหลลื่น โดยเฉพาะหลังวัยกลางคนเป็นต้นไป ดวงจะเริ่มนิ่ง เงินจะเริ่มอยู่ โอกาสจะเริ่มเลือกท่านมากกว่าที่ท่านต้องวิ่งหา ความเหนื่อยจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความสบาย และชื่อของท่านจะเริ่มมีน้ำหนักในสายตาผู้อื่นสำหรับผู้หญิงที่เกิดปีมะเมีย ดวงชะตามาพร้อมเสน่ห์เฉพาะตัว เป็นเสน่ห์จากความเก่ง ความจริงใจ และความเข้มแข็งที่ไม่ต้องอวด ผู้ใหญ่เมตตา คนรอบข้างเกรงใจ และคนรักมักผูกพันลึก แม้ภายนอกจะดูแข็ง ดูตรง ดูไม่อ่อนหวาน แต่หัวใจลึกๆ คือคนที่ให้เก่ง อภัยเก่ง และแบกเก่ง นี่คือเหตุผลที่จักรวาลไม่เคยทอดทิ้งคนปีมะเมีย เพราะดวงนี้ถูกสร้างมาเพื่อรับผิดชอบสิ่งใหญ่ และครอบครองสิ่งใหญ่ในบั้นปลาย หากท่านเป็นคนหนึ่งที่เกิดปีมะเมีย และรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาเหมือนต้องแบกอะไรหนักกว่าคนอื่น ขอให้รู้ไว้ตรงนี้ว่า ท่านไม่ได้เกิดมาเพื่อเหนื่อยไปตลอดชีวิต แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้ แข็งแกร่ง และก้าวขึ้นสู่จุดที่สูงกว่า เมื่อถึงเวลาที่ดวงเปิดเต็มที่ สิ่งที่เคยเสียไปจะกลับมาในรูปแบบที่ดีกว่า และความรวยของคนปีมะเมีย จะไม่ใช่ความรวยฉาบฉวย แต่เป็นความรวยที่อยู่กับท่านไปยาวๆ ตอนต่อไป ดวงความรักแท้ของคนปีมะเมีย จะถูกเปิดออกอย่างลึก ว่ารักแบบไหนคือรักที่พาท่านขึ้น และรักแบบไหนคือบททดสอบของกรรมเก่า หากท่านพร้อมจะน้อมรับวาสนาดี อย่าลืมอยู่กับช่องดวงเศรษฐี และเปิดใจรับพลังแห่งโชคไปพร้อมกันนะคะ สาธุ ขอให้วาสนาดีเริ่มทำงานกับคนปีมะเมีย ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
เมื่อวาสนาพื้นดวงของคนปีมะเมียถูกเปิดออกแล้ว สิ่งถัดมาที่หลายท่านอยากรู้ที่สุด คือเรื่องของความรัก เพราะความรักของคนปีมะเมียไม่ใช่เรื่องเบา ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ และไม่ใช่เรื่องที่ใครจะเข้ามาแล้วผ่านชีวิตไปได้ง่าย ๆ คนปีมะเมียรักจริง รักลึก และรักด้วยทั้งหัวใจ ดวงความรักของท่านถูกผูกไว้กับกรรมเก่า และวาสนาร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลายคนจะรู้สึกว่า ความรักในชีวิตนี้ทั้งหวาน ทั้งเหนื่อย ทั้งสุข และทั้งเจ็บในเวลาเดียวกัน คนปีมะเมียมักไม่ได้เริ่มต้นความรักแบบสวยงามตั้งแต่แรก หลายคนเจอรักที่ต้องอดทน เจอคนที่ยังไม่พร้อม เจอความสัมพันธ์ที่ท่านเป็นฝ่ายให้มากกว่า หรือแบกมากกว่า แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะดวงความรักไม่ดี หากเป็นเพราะดวงชะตากำลังคัดคนออกจากชีวิตท่าน คนที่มาเพื่อใช้บุญ คนที่มาเพื่อสอนบทเรียน และคนที่มาเพื่อผ่านไป จะทยอยหลุดออกไปเองเมื่อถึงเวลา เหลือไว้เพียงคนที่มีวาสนาจะเดินร่วมกันจริง ๆ ความรักแท้ของคนปีมะเมีย มักมาในจังหวะที่ท่านเริ่มนิ่ง เริ่มรู้คุณค่าตัวเอง และไม่ยอมลดมาตรฐานชีวิตเพื่อใครอีกต่อไป คู่แท้ของคนปีนี้ไม่ใช่คนหวานมาก ไม่จำเป็นต้องพูดเพราะตลอดเวลา แต่เป็นคนที่มั่นคง หนักแน่น และพร้อมจะยืนข้างท่านในวันที่เหนื่อยที่สุด เป็นความรักที่ไม่ต้องวิ่งไล่ ไม่ต้องอ้อนวอน แต่เป็นความรักที่ค่อยๆเติบโตจากความเข้าใจ สำหรับผู้หญิงปีมะเมีย หากรักผิดคนชีวิตจะเหนื่อยมาก เหนื่อยทั้งใจ เหนื่อยทั้งดวง แต่หากรักถูกคน ความรักจะกลายเป็นพลังหนุนดวง เป็นแรงส่งให้ชีวิตพุ่งขึ้นอย่างชัดเจน คู่ที่ดีจะพาท่านรวย พาท่านมีหน้ามีตา และช่วยแบ่งเบาภาระที่ท่านแบกมาทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นดวงชะตาจึงมักทำให้คนปีมะเมียช้าเรื่องรัก แต่ไม่ช้าเรื่องได้รักแท้ หลายท่านที่ฟังอยู่อาจเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมรักถึงไม่ง่ายเหมือนคนอื่น ทำไมต้องเจอแต่บททดสอบ คำตอบคือ คนปีมะเมียไม่ได้เกิดมาเพื่อรักเล่นๆ แต่เกิดมาเพื่อรักที่มั่นคง รักที่ยืนยาว และรักที่ไม่ทำลายอนาคตของกันและกัน เมื่อพูดถึงการงานและเส้นทางชีวิต คนปีมะเมียเป็นคนที่ดวงงานแรงมาก เป็นดวงที่เหมาะกับการขยับขยาย เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว งานอิสระ งานค้าขาย งานออนไลน์ งานบริหาร งานที่ต้องตัดสินใจเร็ว หรือแม้แต่งานที่ไม่มีใครกล้าทำ คนปีมะเมียทำได้ดีเสมอ เพราะไม่กลัวเหนื่อย ไม่กลัวเริ่มใหม่ และไม่กลัวล้ม ช่วงต้นของการทำงานมักต้องเปลี่ยนงาน เปลี่ยนเส้นทาง หรือรู้สึกว่ายังไม่เจอที่ของตัวเอง แต่เมื่อถึงจังหวะดวงเปิด คนปีมะเมียจะจับทางถูกทันที และเมื่อจับทางได้แล้วจะไปได้ไกลมาก ไกลกว่าที่ตัวเองเคยคิดไว้ ดวงนี้ไม่เหมาะกับการเป็นลูกน้องไปตลอดชีวิต หากได้เป็นหัวหน้า ได้ทำของตัวเอง หรือได้มีอำนาจตัดสินใจ ดวงจะพุ่งแรงเป็นพิเศษ เรื่องการเงินของคนปีมะเมียเป็นดวงที่หาเงินเก่ง แต่ใช้เงินเก่งเช่นกัน เงินเข้ามาไม่ขาด แต่บางช่วงเหมือนรั่วไหลเพราะภาระ เพราะคนรอบตัว หรือเพราะใจดีเกินไป แต่เมื่ออายุมากขึ้น ดวงจะเริ่มสอนให้รู้จักเก็บ รู้จักเลือก และรู้จักปฏิเสธ เงินจึงเริ่มงอกเงยเป็นก้อน เป็นทรัพย์ เป็นฐานะ ที่สำคัญ คนปีมะเมียมีดวงรวยจากการขยับ ไม่ใช่การอยู่นิ่ง ยิ่งเดิน ยิ่งเปลี่ยน ยิ่งกล้าออกจากกรอบเดิม ดวงยิ่งเปิด ยิ่งได้โอกาสใหม่ๆเข้ามา และความรวยของคนปีนี้ไม่ใช่รวยเพราะฟลุก แต่รวยเพราะประสบการณ์ เพราะความอึด และเพราะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา หากท่านฟังมาถึงตรงนี้ขอให้รู้ไว้นะคะ ว่าดวงของคนปีมะเมียไม่ได้ธรรมดา เพียงแต่อดีตอาจทำให้ท่านลืมคุณค่าของตัวเองไปบ้าง แต่ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ดวงกำลังถูกปลุกอีกครั้ง และในตอนถัดไป เราจะพาท่านไปเจาะลึกเรื่องความรวยของคนปีมะเมียอย่างแท้จริง ว่าท่านจะรวยจากอะไร รวยแบบไหน และรวยอย่างยั่งยืนได้อย่างไร ขอให้ท่านน้อมรับพลังนี้ไว้ในใจ แล้วพบกันต่อในตอนหน้า วาสนาดีของคนปีมะเมียกำลังเดินทางมาหาท่านแล้วจริงๆ สาธุ
เมื่อพลังความรักและบทเรียนชีวิตของคนปีมะเมียถูกหลอมรวมจนกลายเป็นความแข็งแกร่ง สิ่งที่เริ่มขยับตามมาอย่างชัดเจน คือเส้นทางการงาน การเงิน และชะตาธุรกิจ เพราะดวงของคนปีมะเมียไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่ออยู่ในกรอบแคบๆ ไม่ได้เกิดมาเพื่อรับคำสั่งไปตลอดชีวิต แต่เกิดมาเพื่อขยับ ขยาย และยืนในจุดที่ตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ช่วงแรกของการทำงาน หลายคนจะรู้สึกเหมือนชีวิตยังไม่นิ่ง ทำอะไรก็เหมือนยังไม่สุด เปลี่ยนงาน เปลี่ยนบทบาท หรือรู้สึกว่าความสามารถของตนยังถูกใช้ไม่เต็มที่ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณล้มเหลว แต่เป็นสัญญาณว่าดวงกำลังบอกให้ท่านเรียนรู้สนาม ก่อนจะพาเข้าสู่เกมใหญ่ คนปีมะเมียเป็นคนทำงานหนักโดยไม่ต้องมีใครบังคับ หากเห็นเป้าหมายชัด จะทุ่มจนสุดกำลัง ดวงนี้มีความเป็นผู้นำอยู่ในตัว แม้ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นหัวหน้า แต่คนรอบข้างมักพึ่งพา มักเชื่อฟัง และมักฝากความหวังไว้กับท่านเสมอ งานที่เหมาะกับคนปีมะเมียคืองานที่ต้องอาศัยความอึด ความคิดไว การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การค้าขาย การลงทุน งานออนไลน์ งานเดินทาง งานที่ต้องเจอผู้คน หรือแม้แต่งานสายพลัง สายจิตวิญญาณก็ไปได้ดีอย่างน่าประหลาด ดวงการเงินของคนปีมะเมีย เป็นดวงที่หาเงินได้หลายทาง ไม่ชอบพึ่งทางเดียว หากช่องทางไหนเริ่มตัน จะหาช่องใหม่ทันที เงินจึงไม่เคยขาดมือ เพียงแต่ในช่วงหนึ่งของชีวิต เงินมักผ่านมือมากกว่าจะได้เก็บ เพราะภาระ เพราะครอบครัว เพราะคนที่ท่านรัก หรือเพราะใจที่ไม่กล้าปฏิเสธ แต่เมื่อผ่านบทเรียนเหล่านี้ไปแล้ว ดวงจะเริ่มนิ่ง ท่านจะเริ่มเลือกเก็บ เลือกลงทุน และเลือกใช้เงินกับสิ่งที่ต่อยอดชีวิตจริงๆ จากจุดนี้เอง ฐานะจะเริ่มก่อรูปเป็นทรัพย์ เป็นบ้าน เป็นที่ดิน เป็นกิจการ หรือเป็นเงินก้อนที่จับต้องได้ สิ่งที่ทำให้คนปีมะเมียรวยกว่าใคร คือความกล้าในจังหวะที่คนอื่นลังเล คนปีนี้กล้าตัดสินใจในวันที่ยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์และนั่นคือจุดที่โอกาสใหญ่ซ่อนอยู่ ดวงนี้ไม่เหมาะกับการรอให้พร้อม แต่เหมาะกับการลงมือแล้วเรียนรู้ระหว่างทาง ยิ่งในช่วงวัยหลังกลางคน ดวงธุรกิจจะเปิดแรงเป็นพิเศษ หากได้ทำสิ่งของตัวเอง จะเห็นผลชัดเจนกว่าการทำงานให้คนอื่น ความรวยของคนปีมะเมียไม่ใช่ความรวยฉาบฉวย ไม่ใช่เงินมาแล้วหาย แต่เป็นความรวยที่ค่อยๆสะสมจากประสบการณ์ จากความผิดพลาด และจากการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา หลายคนจะมีจังหวะเงินก้อนเข้ามาแบบไม่คาดคิด จากการขายทรัพย์ จากการลงทุน จากการเปลี่ยนงาน หรือจากโอกาสที่ผู้ใหญ่มอบให้ ดวงนี้เมื่อถึงจังหวะเปิด จะมีคนช่วย คนหนุน และคนผลักดันอย่างเห็นได้ชัด แต่แม้ดวงจะดีเพียงใด คนปีมะเมียก็เป็นดวงที่ต้องรู้จักพัก หากฝืนเกินไป ร่างกายและใจจะเตือนด้วยความเหนื่อย ความเครียด หรือความรู้สึกอิ่มตัวกับสิ่งเดิมๆ นี่ไม่ใช่สัญญาณร้าย แต่เป็นสัญญาณว่าดวงกำลังบอกให้ท่านปรับจังหวะชีวิต เพื่อรองรับความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นในขั้นถัดไป ในตอนต่อไปเราจะพาท่านลงลึกไปอีกขั้น เปิดดวงความรวยแบบแท้จริงของคนปีมะเมีย ว่าท่านมีวาสนารวยจากสิ่งใด รวยแบบไหนถึงจะยืนยาว และอะไรคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เงินไม่ไหลออกจากชีวิตอีกต่อไป พร้อมทั้งเผยเคล็ดลับเสริมดวงที่เหมาะกับคนปีนี้โดยเฉพาะ ขอให้ท่านฟังด้วยใจที่นิ่ง และเชื่อมั่นในวาสนาของตัวเอง เพราะดวงของคนปีมะเมียกำลังเดินเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าเก็บเกี่ยวแล้วจริงๆ สาธุ ขอให้ทรัพย์ใหญ่เริ่มขยับเข้ามาในชีวิตของท่านตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
เมื่อเส้นทางการงานและการเงินเริ่มเข้าที่ สิ่งที่กำลังจะถูกเปิดออกต่อจากนี้ คือแก่นแท้ของคำว่าความรวยสำหรับคนที่เกิดปีมะเมีย เพราะความรวยของดวงนี้ไม่ได้มาในรูปแบบฉาบฉวย ไม่ได้มาเพราะฟลุก ไม่ได้มาเพราะโชคเสี่ยงดวงเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความรวยที่ค่อยๆ งอกขึ้นจากรากชีวิตที่เคยแห้งแล้งมาก่อน คนปีมะเมียจำนวนมากจะสังเกตได้ว่า ยิ่งผ่านความลำบาก ยิ่งผ่านการสูญเสีย ยิ่งผ่านความผิดหวังบางอย่าง ดวงทรัพย์กลับยิ่งแน่นขึ้น เหมือนจักรวาลกำลังแลกเปลี่ยนบทเรียนกับรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่า คนปีมะเมียมีวาสนารวยจากสิ่งที่เคลื่อนไหว เงินของดวงนี้ไม่ชอบอยู่นิ่ง หากท่านทำงานที่มีการเดินทาง การติดต่อ การเปลี่ยนแปลง หรือการขยายตัว เงินจะไหลลื่นเป็นพิเศษ การค้าขาย การลงทุน การทำออนไลน์ การเป็นตัวกลาง การเจรจา การบริหารคน หรือการสร้างแบรนด์ของตัวเอง ล้วนเป็นช่องทางที่เปิดทรัพย์ให้คนปีนี้ได้ดีอย่างน่าอัศจรรย์ ยิ่งกล้าขยับ ยิ่งกล้าออกจากพื้นที่ปลอดภัย ดวงยิ่งตอบสนอง ความพิเศษที่คนปีอื่นไม่มี คือคนปีมะเมียมีดวงพลิกฐานะอย่างแท้จริง จากคนธรรมดาเป็นคนมี จากคนมีภาระเป็นคนมีทรัพย์ จากคนที่เคยถูกมองข้าม กลายเป็นคนที่ถูกจับตามอง ดวงนี้เมื่อถึงจังหวะจะมีเงินก้อนเข้ามาแบบไม่คาดคิด อาจมาจากการตัดสินใจครั้งเดียว การเปลี่ยนงานครั้งเดียว หรือการกล้าเริ่มต้นในสิ่งที่ไม่เคยทำ เงินก้อนนั้นไม่ใช่เงินเล็กๆ แต่เป็นเงินที่สามารถเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตได้ อย่างไรก็ตาม ดวงรวยของคนปีมะเมียจะยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อท่านเรียนรู้บทเรียนสำคัญหนึ่งอย่าง นั่นคือการเลือกคน คนปีนี้ใจใหญ่ ใจกว้าง และมักดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตมากมาย ทั้งคนที่หวังดีจริง และคนที่หวังพึ่งพาโดยไม่คิดจะตอบแทน หากไม่รู้จักคัดกรอง เงินจะรั่ว ทรัพย์จะไหล และพลังชีวิตจะลดลง แต่เมื่อใดที่ท่านกล้าเลือก กล้าปฏิเสธ และกล้าวางขอบเขต ดวงทรัพย์จะมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความรวยของคนปีมะเมียยังผูกพันกับชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือ ยิ่งท่านรักษาคำพูด ซื่อสัตย์ และยืนในจุดของความจริงใจ ดวงจะส่งคนดี โอกาสดี และช่องทางดีเข้ามาให้เองโดยไม่ต้องวิ่งหา หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่างานเริ่มเข้าหา เงินเริ่มวิ่งมาหา และโอกาสเริ่มเลือกท่าน แทนที่จะเป็นท่านที่ต้องเลือก ในช่วงจังหวะดวงเปิด คนปีมะเมียมักมีสัญญาณบางอย่างนำทาง อาจเป็นความฝันที่ชัดเจน ความรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง หรือเหตุการณ์บางอย่างที่ผลักให้ต้องตัดสินใจแบบไม่มีทางถอย นั่นคือสัญญาณของทรัพย์ไหลที่กำลังจะมา หากท่านกล้าเดินตามสัญญาณนั้น โดยไม่ลังเลกับอดีต ดวงจะพาไปไกลเกินกว่าที่เคยคาดคิด ในตอนสุดท้าย เราจะพาท่านเข้าสู่ช่วงการเสริมดวง เสริมบารมี และการทำบุญที่ตรงกับพลังของคนปีมะเมียโดยเฉพาะ เพื่อให้ทรัพย์ที่เข้ามาแล้วไม่หลุด เพื่อให้ดวงที่เปิดแล้วไม่ปิด และเพื่อให้ชีวิตหลังจากนี้ เบาลง สบายขึ้น และมั่นคงยาวนาน ขอให้ท่านเก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจ เพราะวาสนาของคนปีมะเมียไม่ได้มาเพื่อทดสอบท่านอีกต่อไป แต่กำลังมาเพื่อตอบแทนทุกหยดเหงื่อที่ท่านเคยเสียไป สาธุ ขอให้ทรัพย์ใหญ่เริ่มลงหลักปักฐานในชีวิตของท่านตั้งแต่วินาทีนี้ เมื่อดวงทรัพย์ของคนปีมะเมียถูกเปิดออกแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การได้มา แต่คือการรักษาไว้ และทำให้วาสนานั้นอยู่กับท่านไปได้นานที่สุด เพราะดวงของคนปีมะเมียเป็นดวงที่แรง หากใช้ถูกทาง ชีวิตจะพุ่งสูงอย่างมั่นคง แต่หากละเลยพลังบุญ พลังใจและบารมีภายใน ดวงก็อาจแกว่งได้เช่นกัน นี้จึงเป็นเหตุผลที่การเสริมดวง เสริมบารมี และการทำบุญที่ถูกจริตจึงสำคัญมากกับคนปีนี้ คนปีมะเมียเป็นดวงที่มีบารมีจากการให้ ทุกครั้งที่ท่านช่วยใครโดยไม่หวังผล ทุกครั้งที่ท่านยื่นมือในวันที่ตัวเองก็เหนื่อย นั่นคือการสะสมบุญก้อนใหญ่โดยไม่รู้ตัว บุญของคนปีมะเมียไม่ใช่บุญฉาบฉวย แต่เป็นบุญที่แปรเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่เมตตา เป็นโอกาสทางชีวิต เป็นจังหวะรอดในวันที่คับขัน ดังนั้นการทำบุญที่เหมาะกับดวงนี้ คือการช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่า การให้โอกาส การให้อภัย และการไม่ซ้ำเติมใครในวันที่เขาตกต่ำ การเสริมดวงของคนปีมะเมียไม่จำเป็นต้องทำพิธีใหญ่โต แต่ต้องทำด้วยใจที่นิ่งและจริง การไหว้ขอขมาบุพการี การดูแลพ่อแม่ การตอบแทนผู้มีพระคุณ จะเปิดทางวาสนาอย่างแรง เพราะดวงนี้เชื่อมโยงกับบุญครอบครัวอย่างลึก หากครอบครัวร่มเย็น ดวงจะนิ่ง เงินจะอยู่ และความสำเร็จจะไม่พังง่าย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือการดูแลคำพูดและความคิด คนปีมะเมียเป็นคนพูดตรง คิดเร็วและตัดสินใจไว หากใช้คำพูดด้วยสติ จะกลายเป็นเสน่ห์และอำนาจบารมี แต่หากปล่อยให้อารมณ์นำ จะกลายเป็นแรงต้านดวงโดยไม่รู้ตัว การฝึกใจให้นิ่ง การให้อภัยตัวเอง และการไม่จมกับอดีต คือการเสริมดวงที่ทรงพลังที่สุดของคนปีนี้
เมื่อดวงเปิดเต็มที่ คนปีมะเมียจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องดิ้นเท่าเดิม เงินไม่ต้องไล่หาเหมือนก่อน และคนรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป บางคนจะหายไป บางคนจะเข้ามาใหม่ นั่นไม่ใช่ความสูญเสีย แต่คือการจัดระเบียบชีวิตตามวาสนาใหม่ คนที่ไม่สอดคล้องกับดวงจะหลุดออกไปเอง เพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามาแทน หากท่านฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้ท่านรู้ไว้ด้วยหัวใจว่า คนที่เกิดปีมะเมียไม่ได้เกิดมาเพื่อเหนื่อยไปตลอดชีวิต แต่เกิดมาเพื่อสร้างแล้วเก็บเกี่ยวในบั้นปลาย ทุกหยดเหงื่อที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่า ทุกน้ำตาที่เคยไหล ได้กลายเป็นพลังบุญที่กำลังผลักดันท่านขึ้นสู่จุดที่สูงกว่าเดิม ขอให้ท่านน้อมรับคำทำนายนี้ไว้ในใจ เชื่อมั่นในวาสนาของตนเอง และอย่าดูถูกเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาของตัวท่าน เพราะนั่นคือรากฐานของความมั่งคั่งที่กำลังจะเบ่งบาน ขออำนาจแห่งบุญที่ท่านเคยสร้างมา ขออำนาจแห่งวาสนาคนปีมะเมีย จงเปิดทางทรัพย์ เปิดทางโชค เปิดทางความสำเร็จ ให้ชีวิตหลังจากนี้เบาลง สว่างขึ้น และมั่นคงยั่งยืน สาธุ ขอให้คนปีมะเมียทุกท่านก้าวเข้าสู่เส้นทางเศรษฐีอย่างสง่างาม ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป